สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาในแรนดอมที่ว่า มีคนกำลังสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณ มาดูบุคลิกลักษณะของคนคนนั้นกันเลยนะคะ ใครกันคะที่พยายามสร้างสถานการณ์นะ เพื่อให้คุณสนใจเพื่อให้คุณติดต่อเพื่อให้คุณทักหา ขอพลังงานไพ่ด้วยนะคะ พลังงานแรนดอมนะคะสามารถรับชมได้ ทุกท่าน ทุกเพศทุกธาตุทุกราศีไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอแรนดอมนี้นะคะ แต่พลังงานแรนดอมไม่สามารถจะตรงได้กับทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ต้องการพลังงานส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยค่ะ ใครกันคะที่พยายามสร้างสถานการณ์เพื่อจะดึงคุณ ให้เข้าไปอยู่ในชีวิต อีกครั้งหนึ่งขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ มาดูบุคลิกลักษณะของใครคนนั้นกันนะคะ Six of Wands พลังงานคนคนนั้น คุณพระ King of Pentacles The Hierophant คนที่กำลังสร้างสถานการณ์อยู่นะคะ Three of Swords Five of Pentacles <coughs> ขออภัยค่ะ Ace of Swords Justice ตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างดีนะคะคนคนนี้นะ Three of Cup มี Three of Swords Three of Cup King of Cup มี King of Pentacles King of Cup โอ้คุณพระ King ขึ้น3ใบ King of Swords เป็นใบปิดพลังงานของใครคนนี้นะคะ ดวงใหญ่นะ ดวงใหญ่ เป็นผู้นำเป็นเจ้าของธุรกิจ บางเคสบางท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายนะสามารถ ทั้งรับราชการแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวได้นะมีพลังงาน Justice นะคะเป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะทำสายอาชีพเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นราชการนะ เกี่ยวข้องทุกด้านที่เป็นด้านกฎหมายอะค่ะ อัยการ ทนายความ ผู้พิพากษา ทหารตำรวจ ได้นะคะ พลังงานระดับ C7 C8 ขึ้นไปเลยนะคะ ตำแหน่งสูงนะ Justice นะคะ เป็นคนละเอียดเนียบ รักความยุติธรรม เป็นคนตรงค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุล ราศีพฤษภได้นะคะเป็นชาวธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม น้ำ วันนี้มาครบทั้ง4ธาตุเลยค่ะ คนคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่ง ความสามารถสูง ศักยภาพสูง เคยเดินทางไปต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เป็นไปได้ว่าเป็นสายครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant นะ จากพลังงานหน้าไพ่ คนคนนี้เป็นคนดีคนหนึ่งเลยค่ะ หน้าที่การงานค่อนข้างประสบความสำเร็จ ไพ่ใบแรกขึ้น Six of Wands เป็นพลังงานของคนที่ชีวิตแบบสุขสบายแล้วอะ พร้อมทุกด้าน ตำแหน่งถ้ารับราชการและวิสาหกิจก็ <coughs> ค่อนข้างสูง บางท่านเกษียณแล้ว บางท่านรอการเกษียณ ธุรกิจหน้าที่การงานทุกอย่างคือแบบโอเคแล้ว ติดลมบน เพราะว่าพลังงานขึ้นถึง King of Pentacles เป็นคนที่มีบุคลิกความเป็นผู้นำครบในทุกๆด้านนะ ไม่ว่าคนคนนี้จะอยู่สายงานไหนองค์กรอะไรนะคะ คือเป็นคนที่เนียบเฉียบ ออกคำสั่งดุดันเด็ดขาด ฉลาดหลักแหลม สุขุมนุ่มลึก มีบุคลิกทั้งหมด เพราะว่าขึ้นถึง King of Pentacles King of Cup King of Swords King ขึ้น3ใบอะค่ะ พลังงานคนคนนี้ดวงใหญ่มากนะ เป็นคนเก่งมีความสามารถการศึกษาไม่ต่ำกว่าปโทอะปโทสตาร์ทที่ปโทได้เลยค่ะปโทด็อกเตอร์ได้หมดเลยนะ เพราะว่ามีทั้ง Justice มีทั้ง The Hierophant นะ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวด้าน <coughs> ค้าขายอะ ก็ทำได้ดีทุกอย่างนะ พลังงานของ Three of Cups Connection ดี คือการเงินไม่ขาดสายอะ การเงินไม่ขาดสายแล้วไพ่ประกบก็เป็นคิงเหรียญอีกอะ คือคนคนนี้ฐานะค่อนข้างดี จัดว่าเป็นเศรษฐีได้เลยนะ แต่มีพลังงานหนึ่งดาบ คนคนนี้น่าจะเติบโตมาได้ด้วยตัวเอง พลังงานของชาวดาบนี่คือ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอะแต่ค่อนข้างที่จะต้องแบบ บุกลุยฝ่าฟัน แต่สุดท้ายก็สำเร็จนะ เพราะว่าเป็นถึง Ace of Swords นะคะ พลังงานดวงของคนคนนี้นะ เป็นไปได้บางเคสบางท่านอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะ พลังงานของใครคนนี้นะ ขึ้นคิง3ใบเลยคนที่พยายามสร้างสถานการณ์เรียกร้องความสนใจจากคุณ เป็นไปได้ว่า มีคนที่มีระดับ เป็นไม่ได้นะคะ บางเคสบางท่านถึง3คนนะ ผู้อ่านตีตามหน้าไพ่เลยนะคะ พลังงานมีทั้ง3คิง3ถ้วย3ดาบ คนที่กำลังสร้างสถานการณ์เพื่อเรียกร้องความสนใจจากคุณ ผู้อ่านว่าหลายคนสตาร์ทที่3คนนะ พลังงานนะ ผู้อ่านว่า แต่เนื้อแท้เนื้อใน บุคคลทั้ง3ท่านเนี่ยก็เป็นคนดีนะคะมันขึ้นไพ่แบบ คือไพ่ขึ้นค่อนข้างดีอะหน้าที่การงานดีการเงินดีเด่นทุกอย่างคือจะอ่านเสียก็ไม่ได้ แล้วขึ้นถึงระดับคิง เป็นเจ้าของธุรกิจ <coughs> ไพ่ใหญ่อะค่ะ คือคนคนนี้ดวงใหญ่อะตำแหน่ง ฐานะคือโอเคแล้ว เพียบพร้อมทุกด้านนะ เป็นไปได้เลยนะคะ คนที่กำลังสร้างสถานการณ์จากคุณแล้ว เขาเป็นยังไง ตอนนี้เขามีพลังงาน3ดาบกับ5เหรียญ คนคนนี้เจ็บปวด เจ็บปวดในเรื่องของหัวใจ มีความรู้สึกโหยหา มีความรู้สึก นึกถึงสิ่งเก่าๆ อยากให้สิ่งเก่าๆวนกลับมา ผู้อ่านว่าน่าจะหมายถึงคุณนะ ขอพลังงานคุณหน่อยค่ะ ขอพลังงานของคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ค่ะ ขอพลังงานคุณด้วยค่ะ โอ้ คุณพระ ใบแรกคุณขึ้น The High Priestess เขาเป็นคนเซนส์แรงนะคะ มีเซนส์นะ ชอบปฏิบัติธรรม ชอบ อ่านหนังสือไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ย สายปฏิบัติได้นะคะ บางท่านบางเคสนะ พลังงานคนคนนี้นะคะ The Fool High Priestess The Fool Ace of Pentacles Ace of Wands คุณกับคนคนนี้อยู่ห่างกันนะ Nine of Cups พลังงานของคุณ คุณอาจเป็นชาววันจันทร์ได้นะคะ คนที่เข้ามาชมแรนดอมนะ คุณเป็นคนที่ เก่งเรื่องสายงานนะคะ ถ้าเป็นความถนัดด้านฝีมืออ่ะก็คือว่าหาตัวจับยากเลยพลังงาน8ไม้8เหรียญ คุณสามารถทำสายอาชีพนะ เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินทุกรูปแบบได้เลยนะคะ หรือไม่งั้นคุณก็มีธุรกิจด้าน ทุกอย่างอะค่ะที่มันเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามของผู้หญิงอะมีสปา มีร้านเสริมสวย ร้านขายเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า accessory ทุกอย่างที่เป็นของผู้หญิงได้นะคะ พลังงานของคุณนะ The High Priestess หรือไม่งั้นคุณก็เป็นสายนักออกแบบ Creative ทำงานโฆษณา รับจัดงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย สายท่องเที่ยวก็ได้นะคะ พลังงาน The Fool นะ คุณเป็นคนชอบเดินทางนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ ดูมีเสน่ห์ ดูมีความลึกลับ ดูมีความน่าค้นหา ดูมีแรงดึงดูด ดูมี sex appeal ต่อเพศตรงข้าม ไพ่ใบแรกคุณขึ้น The High Priestess ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ไม่ว่าคุณจะแต่งตัวบุคลิกรูปร่างหน้าตาคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องสวยที่สุดหล่อที่สุดนะ แต่คุณจะดู มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามอะ sex appeal คุณจะสูงอะ มันเป็นเสน่ห์ที่คนที่เขาเห็นคุณเขาจะมีความรู้สึกคลิกอะ พลังงานของ The High Priestess อะ มันอธิบายยากค่ะ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะ มันยังไงอะก็คือแบบ sex appeal อะ แรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามของคุณมันสูงอะ คุณเป็นคนรักอิสระขั้นสูงนะ ใบปิดเป็น9ถ้วยอีก บางเคสบางท่านอาจจะเคยมีชีวิตคู่นะคะ สถานะตอนนี้อาจจะเป็นม่ายเป็นโสดอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือไม่งั้นบางเคสบางท่านอาจจะเคย ผ่านการแต่งงานมาแล้ว2ครั้งอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นพลังงานของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ คุณเป็นคนรักตัวเองมากนะ คุณทำอะไรคุณจะยึด <coughs> นึกถึงตัวเองเป็นที่ตั้งอันดับหนึ่ง ไม่ผิดนะผู้อ่านว่าไม่ผิด คุณเป็นคนที่ชีวิตค่อนข้างสุขสบายนะ ดูจากพลังงานไพ่ของคุณนะ ขึ้น8เหรียญขึ้น9ถ้วย ชีวิตค่อนข้างสบาย ถ้าทำงานก็ไม่ใช่งานที่จะต้องออกแรงให้มันเหนื่อยมาก งานของคุณน่าจะไปในด้านการใช้สมอง หรือไม่งั้นคุณก็อย่างที่ผู้อ่านพูดไปแล้ว ก็คือว่าลงทุนธุรกิจไปแล้ว ก็ปล่อยให้ธุรกิจมันดำเนินไปเนี่ย แล้วก็คุณก็ให้ลูกน้องดำเนินการไป คุณเป็นคน คุมอยู่ด้าน คุณเป็นคุณ ขออภัยค่ะ คุณเป็นคนที่คอยควบคุมอีกทีหนึ่งพลังงานของคุณนะ คุณน่าจะมีธุรกิจไม่ต่ำกว่า 2-3 นะ เพราะว่าขึ้นพลังงาน8ไม้ คุณจะเป็นคนที่หัวคิดเรื่องอยากจะทำยังไงก็ได้ให้มันมีรายได้เข้ามาหลายๆทางอ่ะ ผู้อ่านว่าคุณน่าจะเป็นสายที่แบบค่อนข้างเป็นนักคิดมากกว่า แต่มีธุรกิจประจำก็ทำได้นะ คือคุณสามารถจับงานจับสายอาชีพอะได้ 2-3 อะ ทำได้เรื่อยๆอะชีวิตคุณมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆก็ได้นะคะ พลังงานบางเคสบางท่านนะ คนที่สร้างสถานการณ์เขากำลังทำอะไรอ่ะเขาพยายาม ใครคนนั้นกำลังพยายามไพ่ใบแรกขึ้น Six of Wands คนคนนั้นพยายามใช้เรื่องงาน หรืออะไรก็ตามอ่ะ แต่ผู้อ่านว่าพลังงานไพ่เด่นไปทางเรื่องงาน เอาเรื่องงานมาบังหน้าเพื่อที่จะ ได้ติดต่อหาคุณเพื่อที่จะทำให้คุณ สนใจหรือเพื่อที่จะทำให้คุณได้พูดคุยกับคนคนนั้น อีกครั้งหนึ่ง เขามี3ดาบมี5เหรียญ ตอนนี้นะ ตอนที่เราเปิดไพ่กันอยู่ คือถ้าให้พูดตรงๆจากพลังงานหน้าไพ่เลย เขาคิดถึงคุณมากนะ เพราะเขาขึ้นสามดาบ พลังงาน3ดาบ เจ็บปวด รู้สึกเจ็บปวด หรือไม่งั้นก็เป็นพลังงานของคนที่ เข้าไปอยู่ในความรักเรา 2-3 คนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานนะ ไพ่อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ บางเคสบางท่านคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในวังวน ของความรักที่ไม่ได้มีแค่เราสองคนในอดีตนะคะ แต่ปัจจุบันก็คือคุณถอยออกมาแล้วล่ะ คุณห่างออกมาแล้ว คุณมีพลังงาน The Fool นะ คุณเป็นอิสระ ชีวิตคุณตอนนี้ค่อนข้างมีความอิสระ เป็นคนรักอิสระ สูง แล้วก็เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบ อิสระ ทั้ง The Fool ทั้ง9ถ้วย ค่อนข้างเป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับการใช้ชีวิต ตามลำพังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ พลังงานนะ เป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีทักษะ ในงานฝีมือทุกด้านที่คุณทำอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะจับอาชีพอะไรนะคะ เขาสร้างสถานการณ์ยังไงเหรอคะ เขาใช้เรื่องงานเป็นหลักเลยค่ะ <coughs> ที่ไพ่เด่นๆนะ มี Six of Wands Ace of Swords เรื่องงาน บางเคสบางท่านอาจจะยัง คอนเน็กกันเรื่องงานอยู่นะคะ อาจจะต้องได้พูดคุยพบปะเจอกันนะ พลังงานของคนในอดีตคุณนะ คือเขาไม่รู้ว่าเขา จะหาวิธีไหนเข้าหาคุณอะที่ผ่านมาคุณน่าจะนิ่ง นิ่งถึงนิ่งมากนะ ก็เลยต้องใช้เรื่องงานอะหรือมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณยังคงต้องติดต่อกันอยู่ ผู้อ่านว่าเป็นเรื่องงานนี่แหละ เป็นธุรกิจเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ Oracle Heart Hidden อยากแนะนำอะไรคะ เดี๋ยวผู้อ่านขอเปิดทีเดียวเลยนะคะ ขออ่านพลังงานรวมเลยนะ Abundance Spying มีการสอดส่อง ผู้อ่านว่าเป็นเขานะ เขาคอยตามดูความเคลื่อนไหวของคุณนะ Return Breaking Point ชัดเลยค่ะ พลังงานการขอโอกาสครั้งที่2 3 แฟนตาซี เป็นพลังงานของคนที่จบไปแล้วนะคะไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดนะ เขาตามดูชีวิตคุณนะไพ่ใบนี้มันบอก spying จะโดยวิธีไหนก็ช่างอะแต่คนคนนี้คอยดูคุณอยู่ไม่ห่างนะ คือเขารู้ความเคลื่อนไหวของคุณอะรู้ว่าตอนนี้คุณทำอะไรคุณเป็นยังไงคุณคุยกับใครไหมคุณมีอะไรยังไงกับใครไหมคือเท่าที่คนคนนี้จะสืบเสาะได้นะ ทุกด้านนะคะทั้งด้านหน้าที่การงานทั้งด้านโซเชียลถ้าเขาส่องคุณได้เขาส่องคุณด้านไหนได้เขาส่องหมดคนคนนี้นะ ในอดีตน่าจะเป็นเขาหรือเปล่า คุณถูกเขาทิ้งไว้ข้างหลังเขาเป็นคนเดินจากคุณไปเขาเป็นคนทิ้งคุณไปคือทิ้งคุณไปอย่างไม่มีคำอธิบายอยู่ดีๆก็หายเงียบไปเลยผู้อ่านว่านะ แต่ปัจจุบันคนคนนี้อยากขอโอกาสนะคะพลังงาน return นะใบกลางนะคะใบนี้นะคนคนนี้อยากขอโอกาสอีกครั้งจากคุณนะผู้อ่านว่าบางเคสบางท่านอาจจะเคยแบบ ไปไปกลับกลับกันหลายรอบแล้วก็เป็นไปได้นะพลังงาน เป็นไปได้นะคะ คืออาจจะทะเลาะกันหลายครั้งแล้วก็นิ่งไปแล้วก็กลับมาคบกันใหม่แล้วครั้งสุดท้ายนี่น่าจะเป็นจุดแตกหักฟางเส้นสุดท้ายของพวกคุณนะมันมีพลังงาน breaking point ครั้งหลังเนี่ยผู้อ่านไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรแต่ว่า มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า พอกับคนคนนี้ตอนนี้เขาได้แต่ คิดนะคะ เขาได้แต่คิดว่าคุณกับเขาอาจจะมีโอกาสได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็ ไม่อาจจะทราบได้แต่ไพ่มันขึ้น3ขึ้น3ดาบขึ้น6ดาบ อาจจะเป็นโอกาสครั้งที่3ก็ได้นะคะพลังงานนะขึ้น1ดาบ คนคนนี้อยากขอโอกาสอีกครั้งนะคะ คนคนนี้ส่งพลังงานมาทางหน้าไพ่ออราเคิลนะ อยากจะฝากบอกคุณว่าขอโอกาสให้หน่อยเพราะว่าทุกวันเนี้ยเขาตามสืบเรื่องคุณชัดเลยอะ เขาตามสืบตามส่องเรื่องคุณเขาอยากจะ ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากจะเอ่ยคำขอโทษนะผู้อ่านว่านะ ตอนนี้เขาคิดเรื่องคุณถึงขั้นเอาไปฝันละเมอฟุ้งเลยค่ะมีพลังงานแฟนตาซีนะ ไพ่ข้อความอยากบอกอะไรคะโอ้ใบแรกชัดมากคุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี เหมือนคนคนนี้เพิ่งรู้ใจตัวเองอะค่ะเพิ่งเข้าใจความรู้สึก ของตัวเองจริงๆว่า รักใครหัวใจของคนคนนั้นอยู่ที่ใครอะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่ที่คุณนะ มันอาจไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ในอดีตที่ผ่านมา อาจจะมีพลังงานของ ของมือที่สามของคนรอบข้างหรืออะไรก็ตามที่มันทำให้พวกคุณ มีปัญหากันก็เป็นไปได้นะคะ ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน ไพ่ใบนี้น่าจะคือคุณ น่าจะหมายถึงคุณแล้วคุณสื่อบอกกลับไปนะ ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัว ใบนี้ก็น่าจะหมายถึงคุณนะ คือคุณฝากไปบอกคนคนนั้นนะ ผู้อ่านว่านะ ฉันมีบางอย่างที่จะขอโทษคุณน่ะ ชัดเจนเลย เขารู้สึกผิด เขาอยากขอโอกาสแล้วเขาก็อยากเอ่ยคำขอโทษนะคะ พลังงานคนเก่าของคุณนะ ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ ในอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อเขาอ่ะ มันคงไม่ใช่ความรักที่แท้จริงจากใจ อาจจะเป็นการทำเพื่อหวังประโยชน์อะไรก็ตาม คือนานาแล้วแต่เขาจะคิดบลาบลาบลาอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่สิ่งที่คุณทำให้คือมันออกมาจากความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้จริงๆเนี่ย ซึ่งเขาเพิ่งมารู้ตอนนี้ค่ะ ยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใด ฉันก็ยิ่งรู้ว่าฉันรักคุณมากขึ้นเท่านั้น เวลาค่ะ เวลามันเป็นตัวที่ทำให้คนคนเนี้ย เห็นภาพชัดเกี่ยวกับคุณน่ะ คือคุณน่ะเป็นของจริงไง คุณไม่ใช่ของปลอมอะอะไร คือสิ่งที่คุณทำในอดีตอะ เมื่อก่อนเขายังไม่เชื่อไง แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเก็ตแล้วว่า คุณทำด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ คุณไม่ได้แกล้งทำ คุณไม่ได้เสแสร้งอย่างเงี้ย มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณ เขาฝากมาบอกนะคะ ว่าคุณเป็นรักแรกของเขานะ พลังงานนะคะ ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ต้องรู้สิคะ <laughs> คนเราจะไม่รู้ในสิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการทำได้ไงถูกไหม เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ ใบนี้น่าจะหมายถึงคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะฝากไปบอก ใครคนนั้นนะคะ ว่าควรจะหยุดควรจะพอนะ ก็อันนี้พลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมแรนดอมนะ โชคดีร่ำรวยมีความสุข สุขภาพดีแข็งแรงแล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ